สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงวัดแจ้งจังหวัดฉะเชิงเทราครับ บรรยากาศช่วง สิบเอ็ดโมงนะ วันนี้ก็จะมากราบองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ ภายในวัดแจ้งนะ ก็จะพิเศษตรงที่ว่า จะมีอยู่สามขามั้ง เท่าที่เราเห็นนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ ก่อนอื่นก็จะไปกราบในพระอุโบสถครับ ภายในวัดแจ้งนะ บรรยากาศ สิบเอ็ดโมง แดดแรงจัด ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จอด นะครับ ภายในวัด ก็ขับเข้ามาเลยนะครับ จอดได้เยอะอยู่นะ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ ช่วงวันหยุดที่เรามาพอดี ก็จุดนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่ามาเหมือนกัน นะ โอ้ ด้านในสวยเหมือนกันนะ นี่ครับ จะแวะไปกราบภายในอุโบสถกัน ดูด้านนอกสวยมากเลย อุโบสถวัดแจ้ง อืม เดี๋ยวถอดรองเท้าด้านนอก แล้วก็เข้าไปกราบบริเวณด้านในครับ ภายในอุโบสถ โอ้ เห็นด้านในสวยจัดเลย พระพุทธชินราชหรือเปล่าไม่รู้ นี่ภายในอุโบสถ โอ้ หลังใหญ่เลย ด้านในอุโบสถนะครับ เงียบดี ดีอากาศไม่ค่อยร้อนนะ เมื่อกี้ก็ได้ไปกราบด้านในอุโบสถครับภายในวัดแจ้งนะ ก็จะเป็น ประดิษฐานคาถาหลวงพ่อวัด อ่า วัดแจ้งนะ แต่คล้ายๆพระพุทธชินราชนะ ภายในอุโบสถ ด้านในสวยจัดเลยอะ จุดนี้ วันนี้ตั้งใจมากราบองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับสามขา สังเกตมีสามขานะ แต่จะพาทุกคนไปดู องค์ท้าวเวสสุวรรณ น่าจะเป็นองค์ตั้งแต่ แรกๆตั้งแต่สร้างวัดนะองค์เก่าแก่เลย เห็นแล้วสะดุดตาเมื่อกี้ จุดนี้ บริเวณจุดทางเข้าเลย องค์นี้องค์ท้าวเวสสุวรรณครับจุดที่เราขับรถผ่านมา องค์เก่าเลย อยู่ด้านข้างกับอุโบสถนะ เห็นแล้วสะดุดตาเลย เดี๋ยวจะตีระฆังครับ มีระฆังเรียงยาวเลยนะ ข้างๆอุโบสถนี่อุโบสถเมื่อกี้ที่เราเข้าไปนะครับ นี่ไปกราบด้านในอุโบสถ ดีวันนี้อากาศไม่ร้อนเย็นสบายดี โอ้ ระฆังยาวเลยจะเริ่มตีตั้งแต่นู่น ทางเข้านู่นแหละ ดูแล้วสวยจัดเลย เดี๋ยวขอตีระฆังก่อนนะเห็นระฆัง ด้านข้างอุโบสถ ก่อนที่จะไปดูองค์ท้าวเวสสุวรรณ เสียงยาวเลย นี่ เก้าสิบสามโอเคโอ้ระฆังยาวเลย นี่ ก็จะมีเจดีย์องค์หนึ่ง เจดีย์สีขาวๆด้านข้างอุโบสถ นี่ ชุดนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ องค์นี้น่าจะเก่าแล้วนะ วัดแจ้งก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงพอดี ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เอารถมาจอดแล้วก็ นั่งเรือข้ามไปนะข้ามไปเที่ยว ชมวัดชมอะไรอยู่นะ เดี๋ยวเราอาจจะ นั่งเรือข้ามไปนะ ไปเที่ยวแม่น้ำบางปะกง นี่ภายในวัด ฝั่งนี้ก็เป็นศาลานะศาลาการประเรียน มืดจังเลย ไม่ได้เข้าไปนะ นี่บริเวณภายในวัด อันนี้จะเป็นป้ายที่วัด เพราะวันนี้มีแผงพระด้วยนะวันนี้ มีวัดแจ้ง มีพระเครื่องให้เช่าด้วยนะวันนี้ เออมีแผงพระด้วย โอ้ องค์ใหญ่เลยนะองค์ท้าวเวสสุวรรณ ใหญ่จัด เดี๋ยวจะไปดูว่ามีสามขาจริงไหม ประมาณนี้เลย นี่ครับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ลักษณะพิเศษก็จะมีอยู่สามขานะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะแต่มองเห็นแล้วแหละด้านหลังจะมี ขาที่สาม ฝั่งด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะด้านหลังท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็จะมีตลาดน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะแวะกราบกัน องค์ใหญ่มากเลยนะก็แดดมาพอดีเลย เมื่อกี้ก็ได้กราบองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ แดดออกพอดีอากาศร้อนเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณจะมีสามขา ให้ทุกคนได้เห็นไปไปดูกันครับ โอ้องค์ใหญ่มากเลยนะ สูงไม่ใช่ห้าเมตรเลยเหรอ
ลูกขอ ก้มกราบ
กลายเป็นสีเขียวนะ ท้าวเวสสุวรรณ
ช่วยที ท้าวเวสสุวรรณ ที่หน้า
สังเกตนะปกติเราจะเห็นแค่สองขานะ ขาฝั่งขวา แล้วก็ฝั่งซ้ายแล้วดูด้านหลัง
ไม่ นานชาวบ้าน ศรัทธา ต่างยืนรอ
เห็นนะ อันนี้ขาที่สาม อยู่ด้านหลัง
มากมายหลายหน้า ดันดุลมราชานุท้าวเวสสุวรรณ
สังเกตนะ ฝั่งนี้เป็นขาซ้ายแล้วก็อันนี้จะเป็นขาที่สามนะด้านหลังนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหีบสมบัติเหยียบหีบสมบัติ แล้วก็ขาที่สองอยู่นี่ ฝั่งขวา นี่ด้านหลัง
สุขสมหวัง ร่ำรวยครั้ง ใหญ่ ขอ ให้ได้ ดังใจ
บรรยากาศก็เงียบๆดี นะคนไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เคยมีคนมาขอพรแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะ นี่ครับ ด้านข้างนะให้ดูด้านข้างสังเกตเห็นนะ นี่ขาที่สามนะ ที่ผมชี้อยู่นี่ขาที่สามอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีองค์เล็ก องค์เล็กเหมือนกันองค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่เราจำลองก่อนก่อนที่จะสร้างจริงเหมือนกันนะ นี่ นี่ขนาดองค์เล็กก็ประมาณนี้ ขนาดนี้ก็ประมาณสองเมตรนะเนี่ย นี่ อันนี้องค์ด้านข้างเล็กๆนะขนาดสองเมตร องค์เมื่อกี้น่าประมาณขนาดประมาณสักห้าเมตรได้อยู่สูงใหญ่มาก นะ กลายเป็นสีเขียวนะ ก็จะมีองค์เล็กทั้งซ้ายทั้งขวานะบริเวณศาลา ฝั่งนี้ฝั่งขวามือ แล้วก็องค์ใหญ่อยู่ตรงกลางเลย เด่นมากเลยเข้ามาปุ๊บ ขับรถเข้ามาก็เห็นเลย แล้วก็อีกองค์หนึ่งฝั่งซ้ายมือ ฝั่งศาลาเหมือนกัน
องค์เวส
ท้าวเวสสุวรรณ สวยงามเลยวันนี้ตั้งใจมากราบองค์ท้าวเวสสุวรรณ ที่มีลักษณะพิเศษคือสามขานั่นเอง
ไม่ใช่
โอ้สวยเลย บรรยากาศคนไม่แน่นนะ โล่งดี จุดแรกที่เราเข้าไปก็อุโบสถนู้นหลังนู้นที่จอดรถ นี่ก็จะเป็นชุดไหว้ ภายในเต็นท์ ก็วันนี้ก็ได้กราบ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับทั้งสามขาเมื่อกี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับตั้งใจมาเลยนะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันนะครับ ก็ลองมากราบแล้วก็ขอพรดู เผื่อสำลิดผลครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ อ่าน่ามาทำบุญเหมือนกันนะครับเงียบดีเงียบสงบดีแล้วก็จะมีตลาดบางค้าอยู่ ด้านข้างพอดีนะ ด้านข้างวัดพอดีติดริมน้ำบางปะกงพอดีเลย นะครับเดี๋ยวทริปต่อไปเราจะไปนั่งเรือแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งเรือทริปต่อไปครับรอติดตามชมแล้วกันไปแล้วทุกคน